สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอเดีย Garden นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการกำจัดหญ้าในแปลงมันสำปะหลังของเรานะครับ แปลงนี้เราปลูกอยู่ที่พื้นที่ 4 ไร่นะครับ ใช้สายพันธุ์ เกษตรยักษ์ RPK ผสม พวงเพชรนะครับ ตอนนี้มันสำปะหลังของเราก็อายุ 2 เดือนแล้วนะครับ รอบแรกเรากำจัดหญ้าเมื่อมันสำปะหลังอายุ 45 วันนะครับ โดยวิธีการไถเบิกแล้วก็ไถหญ้า จากนั้นเราก็ทำการหว่านปุ๋ย สูตรผสมของเรานะครับ ใช้สูตร 4600 บวก 15 15 15 นะครับ พื้นที่ 4 ไร่เราใช้ 4600 1 กระสอบผสม 15 15 15 1 กระสอบนะครับ ก็จะ ตกอยู่ที่ ไร่ละครึ่งกระสอบนะครับ เมื่อเราหว่านแล้วเราก็ทำการไถกลบนะครับหญ้าก็จะตายนะครับ มันก็จะ งามขึ้นมานิดนึง ถามว่าทำไมแต่ละแปลงใส่ปุ๋ยไม่เหมือนกันนะครับ ก็เพราะว่าเราต้องดูสภาพความสมบูรณ์ของดินด้วยนะครับ แปลงนี้มันเป็นดินทรายผมก็เลยเน้นตัวหน้ามาผสมกับสูตรเสมอนะครับ เพราะว่า ดินทรายมันจะบำรุงไม่ค่อยงามนะครับ เราก็ต้องใส่ตัวหน้าเยอะๆขึ้นมาหน่อยครับ แต่แปลงนี้เราก็มีการรองพื้นโดยใช้ ขี้วัวนะครับ แต่ผมก็รองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหลังๆเราจะมาดูวิธีการใส่ขี้วัวของเรานะครับว่า ทำกันยังไงครับ ใส่ตอนไหนนะครับ เมื่อเรา ได้หญ้าเสร็จแล้วหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็ทำการไถกลบนะครับ มันของเราก็จะงามขึ้นมาคลุมหญ้านะครับ บางแปลงนี่รอบที่2เนี่ย เขาจะยังไม่ได้หญ้านะเขาจะปล่อยให้มันขึ้นสูง แล้วก็หญ้าก็เริ่มรกอย่างนี้ครับเขาก็จะทำการฉีด โดยใช้ไกลโฟเซตหรือว่าดูดซึมนะครับ ฉีดในระหว่างร่องทีนี้ก็ หญ้าก็จะตายแล้ว ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นมาอีก เพราะว่าไม่มีแสงส่องลงไปถึงพื้นนะครับ ซึ่งนั่นก็เขาเรียกว่ามันคลุมหญ้านะครับ อันนี้แปลงของเรา จะไม่ใช้สารเคมีจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เราก็เลยต้องรีบดายหญ้าตั้งแต่หญ้าที่เป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับ มันจะกำจัดง่ายนะครับ ถ้ารอให้หญ้าต้นยาวต้นใหญ่แล้วมันจะกำจัดยากนะครับ เมื่อเรากำจัดหญ้าในรอบที่2ได้แล้ว มันสำปะหลังของเราก็จะคลุมหญ้า ทีนี้เราก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องมากำจัดหญ้าอีกนะครับ เราก็จะรอแต่ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวอีกรอบนึง หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ รอขุดเลยก็ได้ แต่ผลผลิตก็จะ ได้ไม่เท่ากันนะครับ หัวใจสำคัญในการทำมันสำปะหลังก็คือ 1 ดินต้องดีครับ เตรียมดินให้ได้ รองพื้น ให้ได้ และก็ 2 การกำจัดหญ้าครับ ต้องเอาหญ้าให้ได้ ถ้าเอาหญ้าได้ก็คือจบครับ ได้ผลผลิตแน่นอนครับ 3 ก็คือสายพันธุ์ของมันสำปะหลังนะครับ เราควรจะเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะกับสภาพดินของเรานะครับ ให้ผลผลิตเยอะ งามไว คุมหญ้าได้เร็วนะครับ เพื่อง่ายต่อการจัดการนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับ ถ้าคิดจะทำเกษตร ควรทำเกษตรแบบมืออาชีพนะครับ อย่าทำเกษตรแบบนายทุนนะครับ เพราะผมเคยทำมาแล้วจ้างทุกอย่าง ทำมาแทบตายสุดท้ายได้แค่ทุนคืนนะครับ ยังดีที่ไม่ขาดทุนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ เมื่อเรามีประสบการณ์แล้ว เราก็จะสามารถ หาวิธีจัดการยังไงเพื่อให้ ไม่ขาดทุนและมีผลกำไรนะครับ ถึงตอนนั้นเราค่อย ขยับขยาย จะจ้างทุกอย่างก็ได้ ตอนนั้นเราจะทำเยอะๆก็ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ